หงชนค้อนถ้วยน้าแอดรอบแปดทีม
Okay.
เตรียมพร้อมต้อนรับกองกลางตัวใหม่ ลุ้นบังโมผู้เล่นยอดเยี่ยมเดือนตุลาคม ติดตามได้ในช่องเฮียอวย สวัสดีครับกลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียไปด้วยแล้วกันนะฮะ เราก็จะได้มาพบกันทุกวันนะครับจะได้มีกำลังใจมาเจอเพื่อนๆทุกวันนะฮะ
Okay.
อ่าพร้อมกับข้อมูลข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่พอจะหยิบยกขึ้นมาได้บ้างนะฮะในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวสารนะครับมา ให้กับเพื่อนๆนะครับทุกคนเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เป็นสาวกเดอะค็อปนะครับนะอย่างเฮียนะครับอย่างเราเฮียนี่เข้าไปโหวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นนะครับบังโมนะครับหรือว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าของเรานะครับคิงโมก็ว่ากันไปนะครับไปลุ้นนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับในเดือนตุลาคมนะครับ ที่ตอนนี้นะครับมีชื่อนะครับมีทั้ง ดักกัสลุยนะครับเอมโบโมนะครับเนโต้นะครับ ดีแคลนไรท์นะครับแล้วก็โลเมโรนะครับรวมไปถึงโมเมดซาร่านะครับตอนนี้ก็ชิงกันอยู่นะครับมา สำหรับฟอร์มของโมเมดซาร่านะครับก็ในเดือนตุลาคมก็ยิงไปห้าประตูนะครับ อ่าแล้วก็ สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนๆไปหกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็สมควรแล้วครับนะน่าน่าจะได้นะไปช่วยกันหน่อยให้บังโมเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับ
Okay.
โหวตได้ที่ไหนครับโหวตได้ในตามที่ลิงก์เดี๋ยวเฮียจะปักหมุดไว้ให้นะครับในข้างล่างนะครับเข้าไปโหลดได้นะครับของ อี เอ Sport นะครับนะไม่ใช่ลิงก์อะไรทั้งนั้นนะครับเป็นลิงก์เข้าไปโหวตให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับใครที่เป็นสาวกเดอะค็อปนะครับที่อยากเห็นบังโมได้รับรางวัลนี้ก็เข้าไปโหวตให้กันนะครับช่วยกันโหวตกันเยอะๆนะครับนะอ่าโอเคแล้วเราก็มาถึงนะครับ อ่า การได้อ่ามีข่าววงในมานะครับสำหรับ กองกลางตัวใหม่ของเรานะครับ <laughs> เป็นข่าวมานานเหลือเกินนะครับสำหรับ อังเดรนะครับข่าวนี้นะครับก็มาจากเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับของทางด้านบราซิลนะครับฟรองซัวพราโตนะครับเป็นผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็เป็น คนวงในในฟุตบอลบราซิลนะครับที่คร่ำหวอดมานานแล้วก็ มีสายสัมพันธ์กับฟูมิเนเซ่อยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ได้บอกได้เอ่ยออกมานะครับนะครับว่าอังเดรเนี่ย ตกลงนะครับว่าจะเข้ามาเป็นนักเตะของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยปากเปล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากตลาดเดือนมกราจะเปิด ขึ้นนะครับหน้าหรือตลาดหน้าหนาวนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็อยากได้กองกลางตัวรับนะครับเหลือเกินนะฮะตอนนี้อังเดก็ทำฟอร์มได้ดีกับทางด้านฟูมิเนเซ่นะครับแล้วก็จะมีคิวลงชิงแชมป์นะครับกับทางด้าน โบคาจูเนียร์นะครับในวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะครับในฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาโดเรสครับนะครับนะอย่างไรก็ไปช่วยกันเชียร์ อังเดรนะครับให้ได้แชมป์นะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้าน มีหลายทีมนะครับที่อยากได้ตัวเขาเช่นกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมิเกลอาเตต้านะครับที่ อยากได้ตัวทางด้านอังเดรเข้ามาแทนโทมัสปาเตนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องรอดูกันว่าสรุปสุดท้ายอังเดรจะไปอยู่กับใครนะครับแต่เฮียอยากให้มาอยู่กับเราเหลือเกินนะครับ นะเพราะว่านักเตะคนนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับเป็นหัวใจหลักสำคัญของทางด้านฟลูมิเนเซ่เลยนะครับในตำแหน่งแดนกลางนะครับ ก็ สารพัดประโยชน์นะฮะแต่เล่นได้ดีในการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากรุกเป็นรับซึ่งมันตรงกับทางด้านที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับสามารถกำลังนำมาใช้อยู่ณตอนนี้นะครับตัดบอลได้แล้วก็โต้กลับอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้อังเดมานะครับก็มีประโยชน์แน่นอนแต่ต้องดูว่า จะเล่นทันกับฟุตบอลอังกฤษหรือเปล่าเพราะว่าฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเร็วนะครับส่วนทางด้านบราซิลนะครับก็เป็นฟุตบอลที่ช่วงชิงจังหวะนะครับแล้วก็ ไหวพริบแล้วก็ทางด้าน ความโหดความอะไรเนี่ยเขามีครบเครื่องอยู่แล้วนะครับแต่ดูว่าการที่นักเตะลาตินอเมริกาเนี่ยจะเข้ามาเล่นในอังกฤษเนี่ยบางคนนะครับหลายคนเล่นเก่งมากๆเลยนะครับนะแต่กว่าจะปรับตัวได้นะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นเข้ามาในเดือนมกราก็ ต้องรอดูว่าปรับตัวได้ขนาดไหนนะครับนะเฮียก็ขอเป็นเอาใจช่วยแล้วกันให้อังเดนะครับเข้ามาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ของเรานะครับกองกลางจะได้แบบปึกๆสักทีนะครับเพราะว่า
Okay.
ฤดูกาลหน้าเตียโก้ อัลกันตาร่าก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ตรงกลางก็น่าจะมีเพียงแค่สเตฟานไบเซติกซึ่งก็ยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็ถ้าได้อังเดมานี้ก็ นะน่าสนใจนะครับยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันขอให้ได้นะเออ แล้วก็นะครับมาดูผลการจับฉลากนะครับหน้าในรอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับของฟุตบอลลีกครับหรือคาราบาวคัพนั่นเองนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ขึ้นมานี้เลยนะฮะ อ่าก็เป็นทางด้าน ฟุตบอลอ่าในรอบนี้รู้สึกจะเตะวันที่สิบเก้ากับยี่สิบนะครับนะก็ คู่แรกก็น่าจะเป็นสองคู่แรกน่าจะเป็นเอเวอร์ตันนะครับเจอกับฟูลแลมนะครับแล้วก็ พอร์ตเวลนะครับพบกับทางด้านมิดเดิลสโบนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นเชลซีพบกับนิวคาสเซิลแล้วก็ลิเวอร์พูล พบกับเวสต์แฮมนะครับดูท่าทางแล้วก็ เหมือนจะเป็นงานยากเหมือนกันนะครับเจอกับเวสต์แฮมทีไรเราเหนื่อยทุกทีเลยนะฮะแต่ว่า ก็มีข้อดีอยู่บ้างนะครับในการที่เราได้เล่นในบ้านนะครับก่อนนะครับแต่ถ้าเสมอกันเนี่ยต้องไปเล่น นอกบ้านนะครับไปเยือนเขาบ้างนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ต้องเอาชนะเขาให้ได้เลยเอ๊ะหรือไม่แน่ใจนะหรือว่ามันแข่งเหย้าเยือนว่ะ ถ้าถ้าใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกทีว่าอันนี้มันเหย้าเยือนหรือว่าอะไรหรือว่าถ้าเหย้าเยือนนี่เป็นรอบรองหรือเปล่าเฮียไม่น่าเฮียไม่แน่ใจนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกเฮียด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งดูจาก การที่ประกบคู่มาเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลผ่านเวสต์แฮมไปได้นะครับ ที่เหลือที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานหนักแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็คงไม่มีใครที่ยอมกันแล้วล่ะครับนะแต่ว่าทาง โต๊ะพูนะครับของทางด้านอังกฤษที่ถูกกฎหมายนะครับก็ ยกให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเต็งหนึ่งโดดๆเลยนะครับในการที่ แทงสองจ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนรองลงมานั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ตามด้วยเชลซี นะครับ แล้วก็เวสต์แฮมไม่ใช่เวสต์แฮมแล้วก็ทางด้าน เอเวอร์ตันฟูลแลมนะครับ เวสต์แฮม มามิดเดิลสโบแล้วก็พอร์ตเวลนะครับใครอยากนั่งลุ้นๆก็ไปลองพอร์ตเวลอาจจะได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยชนะเราหรือเปล่านะ <laughs> คือแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบต่อเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับนะแต่มันก็ค่อนข้างจะเป็นไปยากนะเพราะว่าพอร์ตเวลนี่ แต่ถ้าเกิดเข้ามาถึงรอบแปดแล้วก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับแต่เฮียว่าไม่น่าจะรอดมิดเดิลสโบแน่นอนนะครับ ก็ อย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลนะครับก็มีความหวังที่จะได้แชมป์แล้วครับหนึ่งถ้วยนะเพราะว่าฟอร์มการเล่นนะตอนนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็เอาใจช่วยนะครับลิเวอร์พูลด้วยกันนะฮะ ก่อนจะเอาใจช่วยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียก่อนละกันนะก่อนที่ จะไปโหวตให้กับโมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับนะก็อย่าลืมแล้วกันนะมาโหวตมามากดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับ อ่า วันนี้นะครับเฮียก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับข่าวสารน้อยเหลือเกินนะฮะช่วงนี้ก็รอไปวันที่จะแข่งกับทางด้านลูตันทาวน์แล้วกันไปเยือนแต่ว่า รู้สึกว่าลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากเจอกับบอร์นมัธเสร็จนะฮะ ที่เอาชนะบอร์นมัธได้ในคาราบาวครับก็รู้สึกว่าต้องนั่งรถนะครับนั่งรถบัสนะครับไม่ได้นั่งเครื่องบินนะครับเพราะว่าเกิดพายุเข้านะครับ เครื่องบินรู้สึกว่าจะ ยกเลิกไฟล์บินนะครับก็เลยทำให้ต้องนั่งรถบัสแล้วน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับการที่จะไปลูตันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่า เจอลูตันในวันอาทิตย์นี้ ความฟิตจะ ประมาณไหนละกันนะครับก็ไงก็เอาใจช่วยลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ขอกำลังใจให้เฮียด้วยแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยแล้วกันใครเข้ามาดูที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปโหวตให้กับโมฮัมเหม็ดซาล่าด้วยนะครับในการเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับไปช่วยกันโหวตเลยนะครับเฮียแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะสาวกเดอะคอปทุกคนนะครับไปเป็นกำลังใจให้โมฮัมเหม็ดซาล่าแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเฮียก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อที่จะไปเตรียมดูข่าวสารอย่างอื่นอีกนะครับนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Ain't nobody got time for that.